คนแรกก็น้ำผึ้งคนที่สองก็สองนั่นแหละครับ
อืม จริงเหรอ
จริงครับ
พี่แฟนฉันคือเห็นตั้งแต่งานแรกเลยมั้ย
ใช่ใช่ตั้งแต่
เห็นในเรื่องที่ดีๆแหละ
อืมดี
มามาถึงคำถามจากทางบ้านบ้างครับ
ๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราสองคนอีกแล้วสองค่ะ
ดาด้าค่ะ
ในรายการ Forbidden Food
Forbidden Food
วันนี้เรามาอยู่ในค่ำคืนอันแสนพิเศษเออแล้วก็เป็น
สิ่งพิเศษมากๆ อีพี นี้
อี พี สุดพิเศษของเราด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะมีผู้โชคดีจากกิจกรรม
ใช่ค่ะ
Monthly Activity จากเพจ
ใช่ค่ะ
Forbidden Food ของเรานั่นเอง
Forbidden Food ของเรานั่นเองเย้
เย้บรรยากาศร้านดีมาก
บรรยากาศร้านดีมาก
ใช
ดี่มากจริงๆแบบพิเศษ
อบอุ่นร้านนี้ค่ะ The Never Ending Summer อ่า
อยู่ในโครงการ The Jam Factory นะคะ
ใช่ ก็คืออยู่แถวคลองสานนั่นเองนอกจากจะมีดีที่ร้านแล้ว
อืม
อาหารเขาก็เลิศเออ
ตื่นเต้นกับอาหารมาก
เราคัดสรรมาอย่างดีเพื่อแขกสุดพิเศษของเรานั่นเองอี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเชิญนั่งเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันค่ะ
ขอบคุณครับ
เย้แขกรับเชิญของเราก็มาแล้ว
เย้
เป็นสองหนุ่มนั่นเองเดี๋ยวให้ทั้งสองคนแนะนำตัวก่อนนะคะ
สองหนุ่มนี้ค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับชื่อแฟนฉัน Forbidden
ฟูด
ชื่อปุ้ยนะครับ
Forbidden Food อ่ะเอ้
<laughs> น่ารักเป็นยังไงเดินทางมาเป็น
ย ต้องแบบนี้
เป็นยังไงบ้าง
ไงคะไกลไหมร้านแบบร้านโอเคหรือเปล่า
ไม่ไกลเลย ร้านสวยมาก
ใช
อืม
สุดๆ
่ร้านสวยมากเลย
พี่ปุ้ยมาจากไหนครับวันนี้
มาจากพระรามสี่เลยครับไม่ไกล
โอ้โห
อุ้ย
แต่ว่าก็ฝนตก
ไม่ไกลไม่ไกลโอเค
แต่ก็ดีใจเนาะที่ได้มากินข้าวกับสองสาวใช่ไหม
ถามเขาก่อนว่าเขารู้สึกยังไง
ชงก่อน โอเคแล้วเราสั่งอาหารกันดีกว่าวันนี้จะแนะนำเป็นอาหารไทย
ดูเมนูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
อาหารไทย
ใช่บอกเลยว่าร้านนี้อาหารไทยเขาเด็ดมากเออนอกจาก
ครับ
ตื่นเต้นละ
เด็ดกว่าหนูสองคนก็อาหารไทยร้านนี้แหละค่ะ
ใช่นอกจากหนูสองคนแล้วก็อาหารไทยก็พี่ปุ้ยที่เด็ด
เอ้ย
เฮ้ย
เขินแย่
ลองลองดูลองดูดูอาหารไทยกันดีกว่า
โอเคโอเคก็เดี๋ยวเราไปสั่งอาหารกันเลยดีกว่าค่ะ
กูบิว
โอเคอาหารก็มาเสิร์ฟแล้ว
ว้าว
กินเป็นไหม
เมี่ยงกีบบัว
นี่กี่บัว
เฮ้ย คุณรู้ได้ยังไง
เดาเอา
<laughs> ระหว่างที่รออาหารเสิร์ฟเรามาสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆดีกว่า
ได้ครับ
ได้
ก็อยากจะถามว่ามารู้จัก Forbidden Food ได้ยังไงเออรู้จักสาวๆได้ยังไ
เออ Forbidden Fruit
ฟรุตใช่ไหม
ง
Fruit
โอเค
ฟรุต
ก็เพื่อนแนะนำให้ครับคุณก๊อฟธนการกับพี่บอมครับ
พี่บอมสกายยศของเรานี่แหละ
อืม
ใช่ครับ
แนะนำว่ายังไงบ้าง
แนะนำว่ามีการไอดอลไทย
อ่า
ลองดูศึกษาไหมแต่ว่าตอนผมเข้ามาก็เป็นรุ่นที่สองนะครับรุ่นแรกไม่ได้ยังเข้าไม่ทัน
อ๋อเป็นเป็น
อ๋อ
part ที่สองแล้ว
หนึ่งจุดห้าหนึ่งจุดห้า
ใช
หนึ่ง
ดีกว่า
่ใช่เป็นหนึ่งจุดห้า
จุดห้า อ๋อก็คือยังเป็นพวกหนูอยู่ใช่ไหมอ๋อแต่เป็นเซต
ใช่ครับ
ขอบคุณ
สองนั่นเองขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่อุดหนุน
แล้วพี่แฟนฉันล่ะคะ
จริงๆเก็บการ์ดบอลครับเก็บการ์ดบอลมาก่อนครับแล้วก็ไปเจอพี่ๆก็แชร์กันว่าจริงมีการ์ดสาวๆนะชื่อว่า
อื ม
Forbidden Fruit Forbidden Fruit
เออ
ใช่ฟุต
โอเค
ก็เลยเจอครับก็เลยแบบเล่นๆมาเบรกเบรก
เธอเริ่มจากการ์ดบอลแต่พี่ปุ้ยคือมาจากการ์ดเป็นสาวๆไปเลย
ใช่แล้วการ์ดบอลครับ
อ๋อปกติผมก็มีสะสมการ์ดแต่เป็นการ์ดเมจิกครับ
อ๋อการ์ด
จี
อ๋อก็คืออยู่ในวงการการ์ดมา
เมจิก
ใช
ก่อนแล้วแล้วก็มาเจอการ์ดของเรานั่นเองขอบคุณนะคะ
่ ครับ
ขอบคุณค่ะที่ support
ดีใจดีใจ
แล้วมาร่วมกิจกรรมเนี้ย base การ์ดยังไงบ้างเออ
สะสมการ์ดอะไรได้มา
สะสมการ์ดอะไรหรือว่า base การ์ดอะไรมาทำกิจกรรมยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
กิจกรรมนี้จริงๆเป็นกิจกรรมการ์ดครบเซตถ้าเข้าใจผิดนะใช่ปะวะใช่ดิใช่
อืม ครบเซตคือยังไง
ครบเซตเป็นการ์ด base card ของรุ่น หนึ่งจุดห้า
อ่า
ชื่อรุ่นว่า Mystic Power
อ่า
หนึ่งจุดห้าครับก็คือครบแปดสิบใบ
โอ
ใช้่ซึ่งจริงๆยากนะคนที่จะมีครบเพราะปกติเวลาที่เราเบรกกันถ้าใครไม่เข้าใจว่าเบรกคืออะไรนะครับก็อาจจะลองศึกษาดูมันคือการที่เราไปรวมๆกันเล่นยี่สิบคนเลือกเบรกกับน้องคนนั้นคนอย่างนี้ตามคนที่เราชอบตามไอดอลที่เราชอบตามสาวๆที่เราชอบอย่างเงี้ยครับซึ่งปกติเขาจะมีเรียกว่า วัน พี ซี แล้วกันเนาะ พี ซี คือ Personal Collector อ่ะฮะก็คือชอบใครแหละสมมติว่าพี่เป็น main ดาด้าพี่ก็จะเบรกแต่ดาด้าเลยแต่ว่า
เป็นเมนคาย อ่า
ประมาณนี้
กิจกรรมนี้ค่อนข้างยากเพราะว่ามันคือการเบรกต้องมีการครบทุกคนเป็น base card แฟนตัวยงนิดนึงแหละถ้าจะครบเอ้ยอันนี้ไม่ได้เอิดนะอันนี้บอกเฉยๆไม่ได้เอิดหรือ
โอ้
อ่า
อะไรอันนี้เรียกว่าเล่าให้ฟัง
เอิด แล้วพี่ปุ้ยก็คือสะสมเยอะเหมือนกันนะถ้าเอาจริงๆแล้ว
ใช่ครับก็มีช่วงแรกก็มีซื้อยกเคสเลย
ซื้อยกเคส
แล้วก็พอขาดคนไหนก็มีหาแลกกับ
อ่ะ หาเอา
คนที่รู้จักกันในวงการนะครับ
เออ
โอ้ยดีใจ
ก็เลยพอครบเสร็จแล้วก็เลยส่งมาโชคดีได้นะครับก็เลย
โอ้ยน่ารักมากก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะแบบว่าเลี้ยงข้าวเป็นการตอบแทนแล้วกันนะคะเริ่มจากเมนูไหนก่อนดีอันนี้ไหมดาด้าตักอันนี้ให้พี่ปุ้ยเลยเออเราต้องดูแลหน่อยพี่ตักเองนะหนูไม่ถึง
ได้ไม่เป็นไร
ขอโทษนะคะ
ได้เลยครับถึงไหม
ตักให้หนูด้วย
เอาถึงค่ะมา
เราต้องทานยังไงอ่ะอันเนี้ย
น่าจะเป็นเหมือนเมี่ยงก็คือเขาใส่มาแล้วนี่ไงเขาใส่มาแล้วก็คือ
อันนี้มันน่า อันนี้เขาน่าจะใส่มาให้แหละ
อ๋อ
เอาเข้าปากแล้วก็
ขอบคุณครับ
<laughs> รอเล่นรอเล่น
แล้วก็ต้องจิ้มไหม
พี่ว่าต้องตักน้ำจิ้มนิดนึง
นี่ไงอันนี้อันนี้
พี่เดานะแต่ให้
โอเค
ช้อนใหม่นะคะ
ดาด้าตักให้บ้าง
เออ
ยินดีเลยครับ
เอ้ยน่ากินนะ
นี่นะคะ
อันนี้ก็จะมีแกงเผ็ดเป็ดย่างแน่เลยเมนูนี้ถ้าเราถ้าเดา
เออพี่แฟนฉันค่ะเอาทิชชู่ออกให้หน่อยได้ไหมคะ
ก็จะมีปลาลุยสวน
ขอโทษขอโทษครับขอโทษครับ
แล้วก็มีเนื้อย่างมีคอหมูคั่วเกลือใบเหลียงแน่เลยอันนั้นอ่ะ
ขอบคุณครับ ปกติด้ากับสองชอบทานอาหารไทยกันนะครับ
ชอบค่ะชอบมาก
อืมชอบหนูชอบหนูชอบอาหารไทยยิ่งมีเมี่ยงกีบบัวหนูไม่ค่อยเจอเลยนะเอาดี
เออ แทนที่แขกรับเชิญจะตัดให้แขกรับเชิญตัดให้
พี่ปุ้ยทานได้ครับ
ทานได้ทานได้ครับทานได้ทุกอย่างยกเว้นน่าจะอันเนี้ยมีกะปิใช่ป่ะ
อืม โอเคไม่ทานกะปิให้ค่ะ
ให้กินของมีกลิ่นแรง
ๆอ๋อเป็นไงบ้างพี่สอง
อืมอร่อยอ่ะ
เป็นไงอร่อยไหม
ไม่เคยกินอ่ะเพิ่งรู้ว่ากีบบัวมันกินได้ พี่รู้ไหม
รู้
พี่ปุ้ยรู้ไหม
ไม่รู้เลยครับ
ไม่รู้ก็ได้
ทานได้เลยค่ะลองชิม
อร่อยครับอร่อย
อร่อยแล้วอย่างพี่ปุ้ยอย่างเงี้ยแบบเป็นเมนใครอะคะถึงมาแบบเบ็ดการ์ดที่สะสมเยอะๆเลย
ขอบคุณครับ มีอยู่สองคนครับ
อืม
คนแรกก็น้ำผึ้งคนที่สองก็สองนั่นแหละครับ
อืม จริงเหรอ
จริงครับ
จริงเหรอ ขอบคุณค่ะอุ้ยตื่นเต้น มีคนเป็นเมนเราด้วยขอบคุณนะคะ
ก็ เวลาเบรกก็แย่งกันอยู่เยอะอยู่นะครับสอง
เยอะอยู่จริงเหรอ
จริง
อุ้ยมีคนแย่งเราด้วย เราเลย
ใช่ครับ
<laughs> พี่เขาบอกไม่น่ามาเลย <laughs> แล้วพี่แฟนฉันล่ะคะ เป็นเป็นพีซีใคร
ปกติเก็บการ์ดน้องๆทุกคนเลยครับพอดีชอบทุกคนเลย
อืม อืม
คนนี้เขาของจริง
ใช่ ใช่ชอบทุกคนเลย
เขาตอบแบบสายกลางไง
มีการ์ดดาด้าเยอะมาก
อุ้ย ขอบคุณ
มีการ์ดสองเยอะมากเหมือนกันแล้วก็มีการ์ดคนอื่นเยอะมากเหมือนกันครับชอบทุกคนเลยครับ
เอ้ยแต่พี่พี่แฟนฉันคือเห็นตั้งแต่งานแรกเลยมั้ง
เห็นในเรื่องที่ดีๆแหละ
ใช่ใช่ตั้งแต่
อืมดีๆ
อืมดี
เห็นตั้งแต่เปิดตัว
เขามาร่วมงานเราตลอด
ๆใช่แล้วไปตั้งแต่งานแรกครับงานแรกน่าจะเป็น Trade Day Trade Day สองจัดที่โชลีซีเป็นงานเปิดตัวน้องๆ
อ๋อ อืม
Forbidden Fruit ด้วย
ครั้งแรก
ผมไปเป็นแฟนคลับแถวหน้าครับยืนรอรับลงจากบันไดเลื่อน
อุ้ย
เดี๋ยวให้ทีมงาน insert ภาพบันไดเลื่อนลงมาให้นะครับ
จำได้เลย ปิง
I keep on running, no, I shouldn't want it. Ah, ah, ah. I keep on falling right into you, darling. Can't get you off my mind. So sweet, yeah, I need it from you. Come on, you want me?
โอเคนั่นแหละครับ
โอเค
สู้ๆนะคะ
หน้าที่ของมึงแล้วมึงต้องหาแล้วแหละมึงต้องหาได้แหละแต่จริงๆชอบน้องๆทุกคนแหละครับน้องๆทุกคนมีความน่ารักแล้วก็เสน่ห์คนละแบบกันนี่ก็จริงๆเก็บการ์ดน้องๆหลายคนแต่ว่าถ้าถามว่า พี ซี ใครที่สุดก็จริงๆ พี ซี ทั้งสองใช่แล้วใช่แล้วอันนี้
อืม
ขอบคุณค่ะ
ใช่ครับเก็บไว้จริงไม่ได้สน utility ด้วยนะอันนี้อาจจะพูดแบบเท่ไปหน่อยแต่ว่าจริงคือเราไม่ได้สน utility เท่าไหร่เราเก็บการ์ดเพราะเราชอบ
อืม
ซึ่งจริงๆก็มี utility มาก็มาเพิ่มความน่าสนใจไปอีกเพราะจริงจริงๆตัวผมเองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รางวัลจาก utility เยอะ
ได้อะไรบ้างตัวอย่าง
รางวัลที่ไม่ใช่รางวัลใหญ่อะทุกรางวัลอะ รางวัลอะไรก็ได้อาแจก iPhone แจกอย่างเงี้ยไม่เคยได้เขาหรอก แจกตั๋วคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยไอ้พวกรางวัลที่ได้แบบอันดับสองอันดับสามเนี่ยได้ได้ประจำ
อืม
ใช
อืม
แล้วพี่ปุ้ย่ล่ะคะ
เคยได้สมาร์ทวอทช์ไปทีหนึ่ง
นี่เห็นไหมเนี่ยเขาจะได้อะไรอย่างงี้กันผมผมเหรอผมได้แบบกล่องการ์ดบ้างสมุดบ้างแฟ้มได้แต่ถามว่าได้ทุกรางวัลได้จริงๆทุกรางวัลแต่ว่ารางวัลใหญ่เคยได้ไหมใหญ่สุดน่าจะเป็นวันนี้มั้ง
แต่กำลัง อื
อ่
ขอบคุณใช
ม่
เพราะว่าไม่ได้มีโอกาสง่ายๆนะมานั่งกินข้าวกับสาวๆอย่างนี้ถูกไหมล่ะใช่แล้ว
า ใช่ไหมล่ะ
แต่ก็จริงๆนะการันตีของขวัญเขาให้เยอะจริงๆ
จริง
เยอะ
เขาให้แบบ
แจกแบบโอ้โห
โหคุ้มมาก
แจกนึกว่าจะไม่แจกอะไรอีกแล้ว แต่แจกตลอด แจกเรื่อยๆแจกไม่พัก
แจกตลอดเรื่อยๆแล้วก็เห็นแบบ
อยากได้รางวัลอะไรอีกไหมคะ ลองแบบพูดพูดแกล้งๆเผื่อแบบมีคนมาเห็นแล้วก็แบบว่าซีซั่นหน้าจะได้แบบว่ามีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
แกล้งๆเผื่อจะแบบ
มี utility ใหม่เกิดขึ้นอะไรเงี้ย
เอ้ยที่แบบนี้
ก็ อยากได้ meeting อย่างนี้นั่นแหละครับกับ
meeting เพื่อมาเจอแบบสาวๆน้องๆ
น้องๆ ใช่
อะไรอย่างงี้ ก็ดีนะ
อาจจะแบบ รุ่นหน้าเลือกได้ว่าเราเป็น เอฟ ซี ใคร
ใครอ๋อ
อ่าสามารถเลือกได้
อยากจะแอบกระซิบว่าซีซั่นสองก็น่ารักทุกคนเลยนะคะ พี่ปุ้ยแฟนฉันฝากแบบติดตามด้วย อีกไม่นานก็จะเปิดตัวแล้ว
ก็ ก็พอเห็นแล้วครับเห็น
พอเห็นแล้วเอ้
พอเห็นแล้วใช่ไหมเอ้
ใช่
ย
ในเพจ
ย
เขาเป็นตัวยง
ก็ไอ้นี่
อยากเห็นน่ะ
รอค่ะ รอเท่านั้น เดี๋ยว ดี๋ยวมันจะไม่ตื่นเต้น อันนี้ก็คือ
เอาผักไหมคะ
ได้ครับ
แทนที่เราจะดูแล
เอาอะไรดี
เอฟซี เนาะแต่ว่าให้เอฟ
เอาเป็นอะไรก็ได้ครับ
ซีดูแลเรา <laughs> ขอบคุณค่ะ
แตงกวาดีกว่าง่ายๆ
ได้ขอบคุณครับ
อันนี้ก็คือคอหมูคั่วเกลือใช่ไหม
ใช่แล้ว
นี่ค่ะ
โอ้ยน่ากินมาก
ได้ลองชิมหมูไหม ขอโทษนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับ
อืม
น่ารักจังเลย
สุดๆนะ ที่เห็นแค่เสี้ยวเดียวนะความน่ารักอะ
อร่อยอ่ะ
ชื่อ
มามาถึงคำถามจากทางบ้านบ้างครับ นี่ยังไงล่ะยังไงล่ะยังไงล่ะ
ไม่นะ
<laughs>
ถามก่อนน้องๆทั้งสองคนรู้สึกยังไงบ้างมาเป็น Forbidden ปีกว่าๆแล้วใช่ไหมทั้งสองคน
อ๋อสำหรับ Forbidden ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ใช่แล้วเป็นไงบ้าง
Forbidden Fruit
Forbidden Forbidden Food
ใช่แล้ว
โอเค ก็
หนู
แปลกใหม่เนาะ
หนูชอบหนูชอบเพราะว่าพี่ๆที่ทำงานหรือว่าแบบ
ใช่ เอฟ ซี
สาวๆอะไรอย่างเงี้ยน่ารักทุกคนเป็นการทำงานที่แบบว่ารู้สึกว่าแบบสบายใจที่สุดแล้วตั้งแต่ทำงานมามันแบบมันเหมือนครอบครัวไปแล้วมันอยู่ด้วยกันนานๆเนาะเจอกันคนแบบเจอหน้ากันตลอดอะไรอย่างงี้ก็แบบชอบค่ะ
เออน่ารักมาก ใช่ใช่
happy มากกับ Forbidden
น้องสองล่ะน้องสองเป็นไงบ้าง
เหมือนกันรู้สึกว่าเออไม่คิดว่าจะมาทำงานแบบแนวนี้แล้วจะมีมีครอบครัวที่อบอุ่นเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แค่แบบเพื่อนที่ถ่ายแบบหรือว่าทีมงานแต่ก็มี เอฟ ซี ด้วยที่แบบคอย support เราตลอดอะไรอย่างเงี้ยมีกิจกรรมอะไรเขาก็ร่วมกับเราตลอดเลยคือน่ารักมากขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนด้วยนะคะที่
อืม
support พวกเรา
ขอบคุณค่ะ
ไอ้พูดแบบจากใจจริงเลยนะแบบเออ happy จริงยังไม่อยากไม่อยากเรากัน
ใช่ครับ เพราะพวกเราคือ Forbidden
โอ้ยเอาเล่นด้วยกัน
Fruit
<laughs> พี่ปุ้ยบอก
ท่องมาท่องมาท่องมาจากบ้านแล้วเนี้ย
พี่ปุ้ยบอกฉันมาทำอะไรที่นี่พี่ปุ้ยชอบทานปลาไหมคะ
ได้เลยครับ
เราตักให้
ตักให้ตลอดเลย
<laughs> อยากดูแลเขาไหมล่ะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตดูแลพี่ปุ้ยดีกว่าได้ได้พอดีมันไกลน้องไปหน่อย
โอเคดู <laughs> โอเค
ขออนุญาตนะครับ
ขอบคุณค่ะ โอเคแล้วก็กินกันไปสักพักแล้วพอจะรับรู้รสชาติอาหารกับกิจกรรมของเราก็คือเราจะต้องมีการถามว่าชอบเมนูไหน
อืม ชอบเมนูไหน อ่ะพี่ค่ะก่อนละกัน
ก็ปลาอร่อยครับ
ชอบปลาใช่ไหม
เออ
ใช่ชอบปลาทอดครับ
คะ
พี่มันฉันเหรอ
ผม
ชอบสองกับดาด้าครับ
ชอบ เอ้ย
อาหารค่ะ
อ๋อ
อ่า
อาหารจริงๆถ้าชอบชอบนี่ครับอันนี้
อ๋อโหลดป
ถ้ากล้องเดี๋ยวให้กูล้องไปอินเสิร์ตทีหลังนะอันนี้คือหล่นปูอร่อย
หล่น
โหลดป
มาก
ู
หล่นปูอร่อยมาก
ผักคือ the best ที่สุดในโลกในการที่กินจริงๆเป็นคนชอบทานน้ำพริกอยู่แล้ว
อืม
อ่
เออสายน้ำ
ใช่หมูปูอร่อยอร่อย
า
พริกผักเขแล้วดาด้าชอบเมนูไหน
เมี่ยงกีบบัว
เอ้ย
เอ้
น้องนี่ดีด้าต้องชอบแบบนี้ก่อนแล้วค่อยเข้าไปเรื่อยเอ
ย
เฮ้ยเอานั้นใช่ไหม
้ยเออ
หนูชอบพี่สองคนมากๆเลยค่ะในใน
โอเค
อี พี นี้มันชอบความสุข
นี่ต้องแบบนี้ดิวะ
โอเคเลิศ
เลิศอ่ะถ้าเป็นอาหารนะ
ถ้าเป็นอาหารล่ะ
ไอ้กีบบัวเพราะหากินยากมากแล้วก็ชอบ
เออ โอเค ถ้าพี่ชอบเหรอพี่ชอบอันนี้ข้าวหมูย่าง
ข้าวหมูย่าง
ไม่มีสักหน่อยหนึ่งเหรอไม่มีก่อนอ๋อโอเคโอเค
ไม่ลองเล่นไปแล้วไม่เข้า โอเค
ตามนั้นแหละครับท่านผู้ชม
อย่าเล่นซ้ำ อย่าเล่นซ้ำ
ใช่ก็เดี๋ยวก็จะถามความรู้สึกหน่อยค่ะว่าทั้งสองคนเออมาร่วม
รู้สึกยังไง ที่ได้มา
กินอาหารกับเราวันนี้เป็นไงบ้าง
อ่า
รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที
เป็นเกีย่รติเลยเหรอ
ก็น้องก็
หนูเป็นเกียรติมากเลย
ดังนะครับขอบคุณ
เออ
แล้วก็ที่ได้มาร่วมทานในวันนี้ด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ก็อยากจะบอกว่าถ้าสมมติว่ามีโอกาสคราวหน้าๆก็เพื่อนๆทางบ้านรบกวนส่งมาเผื่อจะโชคดีแบบผมบ้างนะครับ
เอ้
ขอบคุณค่ะ
ยขอบคุณค่ะ พี่แฟนฉันเหรอคะ
ก็ดีใจแหละดีใจที่จะเจอน้องๆแล้วเราเห็นมาตั้งแต่ day one เนาะตั้งแต่วันเดบิวต์อะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจที่มันยังมีอะไร
หน้าเปลี่ยนมาเยอะ
รันอยู่ยังเห็น
เอาหน้าเปลี่ยนมาเยอะ
ว้าวว้าว
ยังน่ารักเหมือนเดิมน้องยังยังน่ารักเหมือนก็อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ฝากน้องๆด้วยนะครับรุ่นนี้จบไปอาจจะมีรุ่นอื่นๆต่อมาก็ฝากติดตามน้องๆต่อไปด้วยเนาะแล้วก็ฝากรายการ Forbidden Food ด้วยนะใครยังไม่ดูก็มาดูซะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะๆนะครับ
โอ้ยขอบคุณ
ฝากน้องๆทั้งสองคนด้วย
โอเค ขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้งสองคน เป็นเกียรติมาก ๆ ที่มาร่วมรายการกับเราวันนี้ แล้วก็ขอบคุณจากใจจริงที่ support เราสองคนและทุกๆคนมาโดยตลอด
มาตลอดเลยขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็จะขอให้ support พวกเราตลอดไป
ตลอดไป
<laughs> ไม่มากไม่น้อยเกินไปนะคะ ก็เดี๋ยวขอปิดรายการด้วยท่าประจำรายการหน่อยดีกว่า เออ
มา
สำหรับวันนี้เราก็ขอปิดรายการด้วยคำว่า Forbidden Food บ๊ายบา
Forbidden Fruit
บ๊ายบายครับ
ย